สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม แพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดู เหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน ก่อนอื่น ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับกดไลค์ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือว่ากดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับท่าน เพื่อที่จะได้มีกำลังใจ ทำคลิปต่อๆไปให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้ได้ดูครับท่าน คือ ที่ผมทำนี้จะมีประโยชน์หรือไม่อันนี้มาอยู่ที่ ท่านตัดสินเองนะครับท่านไม่ใช่ผมนะครับ ท่านตัดสินว่าถ้ามีประโยชน์ก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยครับถ้าไม่มีประโยชน์ก็บอกมาตรงๆเลยครับผมไม่ได้ว่าอะไรอยู่แล้วครับ แต่ผมก็จะทำไปเรื่อยๆครับเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่า เป็นความสุขทางใจของผมครับ ที่ได้สะสมเหรียญครับที่ได้มาเหรียญมาเหรียญที่ผลิตน้อยมาเราให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆท่านดูพี่ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านที่จะเป็นนักสะสมคนต่อไปครับ หรือว่าเป็นนักสะสมมือสมัครเล่นหรือว่าท่านที่เริ่มจะเก็บ เหรียญครับหรือว่าเข้าวงการมาใหม่ๆนี่แหละครับท่านจะได้มีกำลังใจรู้ว่าอันไหนน่าเก็บอันไหนไม่น่าเก็บและที่ ปีพศไหนผลิตน้อยที่สุดและผลิตมากที่สุดครับท่านถ้าผลิตมากก็ไว้ทีหลังก็ได้ครับค่อยๆเก็บไปทีหลังครับแต่ถ้าผลิตน้อยแล้วก็รับรองเก็บตอนนี้เลยครับท่านมันหายากมากนะครับกว่าที่จะเจอได้ แต่ละพศนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ เรามาดูครับเนี่ย เหรียญสิบบาทปีพศนี้นะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบสองสีนะครับ คิวโปนิเกิลอยู่ด้านนอกนะครับนี่หรือว่าสีเงินนั่นแหละครับท่าน ส่วนด้านในนี่คือสีทองล้วนๆนะครับสวยงามมากนะครับนี่ที่เห็นรอยดำปีนี่เพราะว่าเหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างครับท่าน ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ นี่ครับ บรมรูปพระองค์ท่านนี่สวยงามมากนะครับท่านคมชัดเจ๋อมากครับดูสิครับไม่มีรอย ขูด ขีดข่วนอะไรมากมายครับแต่มีนะมีแน่ครับรอยขีดข่วนเพราะว่าเหรียญเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้ครับท่านผมไม่มีเลยระดับยูเอ็นซีสักเหรียญเลยนะครับท่าน เข้าวงการมาเจ็ดปีครับ ตอนนั้น กำลังวนเวียนหาอยู่ที่ว่าจะ หาในระดับ ยู เอ็น ซี แต่ว่าเขายกเลิกการใช้เอยยกเลิกการผลิตกันหมดแล้วครับท่านไม่มีเลยครับท่านจะไปเก็บตอนนั้นก็คงไม่มีแล้วเพราะถ้าผมเข้าวงการมาสักก่อนหน้านั้นสักสิบปีครับมีแน่นอนครับ ตอนนี้ไม่มีหรอกครับ ผมเห็นอยู่ครับอยู่ในระดับ ยู เอ็น ซี สวยงามมากแต่อยู่ที่อาจารย์ผมครับผมไม่กล้าที่จะ แบ่งกับท่านสักเหรียญสองเหรียญก็ไม่กล้าครับท่าน คือ ผมยังไม่รู้แน่ชัดเลยว่าท่านจะ ให้หรือเปล่าผมก็เลยไม่กล้าที่จะขอด้วยซ้ำครับ เป็นเหรียญที่สวยงามนะครับนี่บรมรูปพงท่านครับเรามาดูขอบเฟืองเหรียญนี้เป็นไงบ้างครับเนี่ยโอเคครับคมชัดเจ๋วมากนะครับเนี่ย สำหรับปีพศนี้ครับ เหรียญปีพศนี้นะครับจะเป็นลักษณะนี้หมดนะครับท่าน นี่ครับขอบเฟืองสลับเรียบครับเนี่ย สวยงามการนะครับนี่ครับจะสั้นกว่าเหรียญสองบาทเยอะนะครับสำหรับขอบเฟืองสลับเรียบของเหรียญสิบบาทแต่ละพศนะครับท่านเหมือนกันหมดครับท่าน นี่ครับมาดูด้านหลังครับประเทศไทยครับอักษรบิวทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตาครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกครับท่าน ถ้ามีสิบห้าอันดับนะครับของเหรียญที่หายากนั้นผมกำลังเข้าไปตรวจสอบดูอยู่ว่าสิบห้าอันดับ หรือว่ายี่สิบอันดับของเหรียญที่หายากในเหรียญสิบบาทนั้นมันมีปีพศในอะไรมั่งครับผมรับรองเลยว่าปีพศนี้ติดแน่นอนครับหนึ่ง ติดอยู่หนึ่งในสิบห้าอันดับแน่นอนครับท่านไม่ถึงยี่สิบอันดับครับแต่นี่ที่ผมดูอยู่ทุกวันนี้ข้อมูลอันนี้ครับ แค่สิบอันดับที่หายากแค่นั้นเองนะครับท่านสำหรับปีนี้เกือบติดครับผลิตน้อยครับเนี่ยสำหรับปีสามหกนี้นะครับไม่ได้ติดอยู่ในสิบอันดับที่หายากนะครับ ส่วนตรงกลางนี่คือพระปางวัดอรุณราชวรารามครับรู้สึกว่าพระปางวัดอรุณนี่จะสึกล้อไปนิดนะครับรอยนูนตรงกลางนี้ไม่เห็นนะครับลบไปเลยครับท่านเห็นสังเกตดูนะครับ ต่ำลงมาอีกนิดคือแม่น้ำเจ้าพระยาครับถ้าเป็นพระเศียรใหญ่นะครับตรงนี้จะล้นมีล้นแหล่นะครับสำหรับ แม่น้ำเจ้าพระยาครับ แต่นี่เป็นพระเศียรเล็กไม่มีครับท่าน ด้านล่างสุดก็สิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน ส่วนความหนาของเหรียญนะครับอยู่นี่ครับสองมิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับท่าน สองมิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับ จำนวนการผลิตของปีสองห้าสามหกนี้จำนวนการผลิตอยู่ที่ สิบล้านห้าแสน ห้าหมื่นหกพันเหรียญเท่านั้นเองนะครับท่าน สิบล้านห้าแสนห้าหมื่นหกพันเหรียญเท่านั้นเองนะครับท่าน ในระดับยูนซีนะครับเขาให้อยู่ที่ สามร้อยบาทนะครับท่าน ตกไปที่สามร้อยบาทนะครับ ปีพศนี้อย่าคิดว่าจะหาเจอนะครับท่าน สามเดือนครับผมได้เหรียญหนึ่งมาครับ นับจากวันนั้นมาถึงวันนี้นี่ครับเหรียญที่ แปดครับท่าน แต่ว่าสิบกว่าเหรียญคงไม่ไหวครับ มันไม่มีก็เลยต้องพูดความจริงครับคือแปดเหรียญนี่นะครับท่าน เจ็ดปีนะครับที่หามาเจอนี่ครับ ทั้งทั้งที่ผลิตสิบล้านเศษๆนะครับท่านอย่าคิดว่ามันหาง่ายนะครับท่านไม่ได้รับซื้อนะครับ อันที่รับซื้อเนี่ยเคยรับซื้อไปแล้วครับ แต่หากของอาจารย์เขาครับไม่ใช่ผมเพราะเขาอนุมัติเงินมาให้ผมรับซื้อให้แค่นั้นเองนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านกันใช้นะครับตกอยู่ที่เหรียญละหกสิบถึงแปดสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ